หนุ่มจีนวัย 27 ปี เสียชีวิต สุดช็อก เผยสาเหตุป่วยคิดว่าตนเป็นไข้หวัด จากรายงานเหลียงโหยวเฉิน เข้าใจผิดว่าตัวเองเป็นเพียงแค่ไข้หวัดธรรมดา แต่โรคได้รุกรามอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้เสียชีวิตในโรงพยาบาลโดยไม่มีใครอยู่เคียงข้าง สาเหตุในการเสียชีวิตคือการติดเชื้อในระบบประสาทส่วนกลาง การติดเชื้อระบบประสาทส่วนกลาง เป็นอีกหนึ่งโรคที่พบบ่อยในระบบประสาท ซึ่งเป็นภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์ที่ต้องได้รับวินิจฉัยอย่างรวดเร็ว เพื่อระบุสาเหตุ อาการเริ่มต้นของโรคนี้มีหลากหลายอย่างมากค่ะ เช่น ปวดศีรษะ มีไข้ มีอาการชา คอแข็ง ไขสันหลังผิดปกติ ในกรณีรุนแรง โรคนี้อาจจะทำให้เสียชีวิตหรือมีภาวะแทรกซ้อนแรงได้ค่ะ อย่างไรก็ตามหากได้รับการวินิจฉัยและรักษาอย่างรวดเร็ว ก็จะสามารถฟื้นตัวได้ และสาเหตุของการติดเชื้อในระบบประสาทส่วนกลางมักมาจากการติดเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส เชื้อรา หรือปรสิตที่ทำให้เกิดโรคต่างๆ การติดเชื้อในระบบประสาทส่วนกลางมีความเสี่ยงต่อชีวิตสูง และอาจสร้างภาระหนักต่อครอบครัว อย่างไรก็ตามสาเหตุต่างๆ ที่กล่าวมาเนี้ยสามารถป้องกันด้วยการล้างมือและสวมใส่หน้ากากอนามัย หรือถ้าหากมีความผิดปกติมากกว่านี้ ควรรีบพบแพทย์ทันที ก่อนที่อาการจะรุนแรงถึงขั้นชีวิต วิธีการป้องกันให้ตัวเองเนี่ยรอดพ้นจากเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียต่างๆ โดยการใช้แอลกอฮอล์ล้างมือและสวมใส่หน้ากากอนามัยค่ะ แอลกอฮอล์ที่ฆ่าเชื้อและล้างมือได้ดีเนี่ยควรจะมีปริมาณแอลกอฮอล์ 75%และการป้องกันด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัย Wallias หน้ากากอนามัย 3 ชั้น ที่สามารถป้องกันเชื้อแบคทีเรียและเชื้อไวรัสได้ถึง 99%ป้องกันตัวด้วยการล้างมือและสวมใส่หน้ากากอนามัยไว้ก่อนนะคะ เสียเงินป้องกันตัวดีกว่าเสียเงินรักษาตัวในวันที่สายไปแล้วนะคะ